ขึ้นนะ ไม่มีอะไรการันตีได้ว่ามันจะขึ้นหรือไม่ขึ้นไว้แต่มันน่าจะขึ้น
กูขอพักปืน
กูกูกูมีลิเตอร์
มัน ไปเลยถอย ไอ้ถอยกูแค่ทำให้พวกมึงถอยให้เฉย
กูให้กูไปเลยหรือให้กูถอย
ถอย
ปันไอ้ปัน
ไอ้เหี้ยสองสามคนอยู่เลนกูอะ ฆ่าสลิมได้ด้วยเนี่ยไอ้เหี้ยฆ่า
บุกบุกบุก
เอาได้
ล่อไปมึงล่อไป
เอาเรื่อง
กู
เอาเรื่อง
รออยู่เว้ยรอรอได้ไม่พอฆ่าได้ด้วย
เอาเรื่อง ได้นะได้นะแบบเนี้ย
เอ
โอ้
อเตะแตกโหลดแมวตัว
คิวเลนแม่ง กล้องกล้องทุ่มๆโง่ๆหน่อย
กูใช้โปรแกรมอัดอัดเสียงพวกมึงไปโง่ๆเลยไอ้เหี้ย
กูว่ากูว่า เออ หลังจากปล่อยว่างมางานกูรู้แล้วกูจากไหนอะปล่อยกักที่ห้องใครแบบ
อืมไป
ของกูเอง
เบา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  เบาเบา
นี่ skin Shadow Hand อันนี้ก็สวยดีเหมือนกันนะเนี่ย
โดแหง
ของเอมิลี่อ่ะ
ยิงเงา
ของ Amily อ่ะ แต่ไม่ใช่ว่าในเรื่อง Amily ชุด Shadow Hand มันก็ใส่ชุด
เออว่ะ
ใส่ชุดลัตตี้
มันก็สวยดี
เอ้า
ของมันนั่นไม่ใช่
ไม่มีไอ้เฟิร์สมาช่วยกูก่อน
เออกูลืมกูลืมเฮียโมเลนไอ้สัส
หรือไม่ใช่ skin Shadow Hand วะ หรือเป็นชุดแบบออกปฏิบัติงาน
มันใกล้ตายยังวะ
ยัง กูว่ากูว่าต้องมีนะ
เกินไป หรอ
องค์กร
อ่ากูไล่คิวเลนเลย
เหมือนแบบไอ้พวกยีเขียเงี้ย
องค์กรระดับงานจักรวาลเนี่ย
อ่า
ไอ้ไอ้กิกกี้น่ะนะ
ไอ้ความผิดของยีเขีย เออไอ้องค์กรกิกกี้ไอ้ที่เป็นองค์กรของกิกกี้ไอ้เหี้ย
เออ
ไอ้เหี้ย
ดีเขียนแม่งแผน
เฟิร์สเฟิร์สเฟิร์ส สวย กูเสียสละชีวิตไม่เป็นไรหรอก
เอาเลยเอาเลยปันไอ้ตัวนี้ต้องตายอะพูดจริงนะ
อืมโอ้ยเชี่ยยังไม่ตายอีกเหรอวะเนี่ย เออ
ขาดนิดเดียวอ่ะไอ้เหี้ย
เออขาดนิด
โอ้ยเฮีย โอ้ไอ้สัตว์
ขาดนิด
จบแล้วไอ้
ไอ้เชี่ยปลาย
เดียว
เหี้ย
ดาบมึงจะแบบมึงมึงจะยืดไปแบบจิ๊กหนึ่งไว้ไหนแบบ
ทำไมทำไมไม่ปาดาบ
ยืดแบบ ยืดอะ
ทำไมไม่ปาดาบทิ้งเลยเลยวะไอ้เฟิร์สแบบปาดาบใส่หัวคนตรงข้าม
เออ ปาขว้างปักหลังไอ้เหี้ยแบบโอ้ได้แล้วหนึ่งคิวเหี้ย
การที่มึงปาดาบแล้วรอซื้อใหม่กูก็ไม่ว่าอะไร
เออ
เออ ไอ้เหี้ยมึงดูเดี๋ยวมึงซื้อดาบไม่รู้กี่เล่มไอ้แล้วประกอบเป็นดาบสีทอง โอ้
ไอ้กูยืนสบายมากเลยเนี่ย
สบายดีเหี้ยตัวตัวอะไรที่แพนด้าเบอร์ไม่ตายอ่ะเหี้ยก็แงคิวของของแพนด้า แพนด้า
อ่า
อืมทำให้มันขยับไม่ได้ก็เช่นกันเพราะ skill มันต้องขยับตลอด
อืม ไม่งั้นมันจะไม่แปลงกลายเป็นนักรบมังกรเว้ย
อืม
อ๋อ ไอ้คิวเรนมา
ติ๊กแกงดูช ไม่ ว้าว
ได้แค่นี้วะ
ว้าว
เลยจะตายแล้ว
กูถอยไม่ได้อะถ้าเกิดว่ากูหันหลังให้คิวเลนกูแตกเลยอะเพราะนั้นกูเลยยืนสู้ สู้กับคิวเลนอย่าหันหลังให้มันนะ
ก่อนที่คุณจะตูดแหก
น้องหนูฟังไว้อย่า
กูกูรอดมานะต่อนักแล้วแบบยืน
หักให้คนโรคจิต
ยืนแบบยืนอัดหน้ามันอะ
ทุกน้องน้องหนูหนูฟังไว้อย่าหันหลังให้คนโรค
อย่าหันหลังให้คนโรคจิต ลงล่างแล้วมั้งไอ้เหี้ยคงไม่ขึ้นมาบนหรอก เนาะ ถ้าแพนด้ามันห้าวๆก็ก็แสดงว่าอยู่แถวนี้ ไม่วะไม่วะ
อยู่นี่
เอออย่างนั้นพวกมึง
โอ้
จบเลยกู
โอ้ โอ้ my gosh
ได้ไหมไม่ได้ เชี่ย
ไอ้เหี้ย
มึง
จบเลยอ่ะมันอยู่นี่
<laughs> มันอยู่
อยู่ข้างหลังยังไงล่ะ
ไงล่ะ
อยู่ข้างหลังไอ้
อยู่ข้างหลังยังไงล่ะรู้เรื่องเลยใช่ไหม
รู้เรื่องเลยเฮียโดนฟันตูดแตกเลยเฮีย
เป็นไง
เอ้กูตูดแตกไงเฮียดังเพี้ยเลย
แตกยังไงก็ได้ป้อมเนี้ย
ไอ้ปัน ไอ้ปันเฮ้ยมันอยู่ไหนวะ
ไอโอมระวังโอมโอม
ไม่รักดี
คิวเรน
โอม
อยู่ข้างหลัง
ข้างหลัง
ยังไงล่ะ
โอมโอมคิวเลนโอมคิวเลนโอม
โอมไหนวะไอ้บัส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 
ไม่ใช่โอมนะ
เฮ้ยไหนวะ
เลนล่างอะแครี่อะเมื่อกี้
เนี่ยเห็นไหม กูบอกแล้ว
เอาแครี่ไม่ใช่โอมเหรอ
ไม่ไม่ เชอรี่โอมแหละพูดผิด
เอ้า กูพูดถูกแล้วไม่ใช่เหรอวะ
สวัสดีคิวเลน
เฮ้ยมันไม่มีป้อมมันนี่หว่าไม่มีป้อมเออ ไม่มีแล้วเออ
ไม่มีแล้วกูถอนหมดละ
โดนถอนทิ้ง
เฮ้ยคิวเลน
สบายยังวะเฮีย
คิวเลนคิวเลน
โอ้ยแช่โดนแล้วไปเลยไปเลยไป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 
สู้กับแพนด้าหน้าป้อมได้เลยอ่ะอ๋อ
กูกลับละกูไม่มีมานะ
สบายดีอยู่ไหม
ตายไอ้เหี้ยคิวเลนแม่ง
มันมึงจะยังสบายดีอยู่นะ
มันมึงสบายดีอยู่
นอนนอนอยู่บ่อสบายเฮียเลยตอนเนี้ยคือแบบแตกเลยสัตว์ที่เพื่อนกูบอกมันมามันเสือกไม่มานะสัตว์
เฮ้ยมันไม่มีป้อมแล้วนี่
ทำไมไม่มีป้อมแล้วนี่ไปโอมขึ้นบนมา
เอาดิไอ้ปันเข้าดิ
โอมขึ้นบนมา โอมขึ้นบนไหม
ปัน
มันไม่มีป้อมแล้วนี่
ปันอะไร
ไปโอมขึ้นบนเลยไอ้เฟิร์สยืนรออยู่บนนู่นแล้ว
ไปแล้วแล้วกำลังไป
อีฟนี่แหละเฮ้ย
เกือบเดินออกมาแล้วเนี่ย
มาไอ้สัตว์
ที่เลยอยู่บ้าฟ้าไอ้ครับระวัง
โอ้ยคิวเลนอีกแล้ววะเอ้ย
ที่เลยอยู่บ้าฟ้า
ไอ้แหมสู้หนึ่งหนึ่งไม่ได้เลยนะกูเนี่ย
ที่เลยอยู่บ้าฟ้าไง
เออ จะหนึ่งหนึ่งก็ไม่ได้ไอ้สัตว์มีคนเสือกตลอดนั่นไงไอ้
ไม่ใช่อะไรไอ้บ้าฟ้า ฟ้าไอ้ไงไงไง
ไอ้มันขึ้นมันขึ้นมันขึ้นมันอยู่กลางมันอยู่กลางแต่มันก็น่าจะขึ้นไปแล้วมั้ย ระวังด้วย
มันขึ้นไปไหน
มึงทำให้กูแพนิค
มันน่าจะขึ้นนะมันน่าจะขึ้นนะ ไม่มีอะไรการันตีได้ว่ามันจะขึ้นหรือไม่ขึ้นไว้
กู
กู
แต่มัน
ขึ้น
ขอพักปืนกัน
น่าจะขึ้น
กู
มึง
กูมีลิกเตอร์
ไปเลยถอย ไอ้ถอยกูให้ทำให้พวกมึงถอยให้เฉย
กูให้กูไปเลยหรือให้กูถอย
ถอย
ปันไอ้ปัน
ฮะ
ไอ้กลัวแพนด้าจะโดนกูเตะตายสัตว์
เลน
เออ
คิวเลนเสือกนับครั้งไม่ถ้วนนี่
เออ กูได้หนึ่งหนึ่งกับมันสักที
ไอ้ดี สบายดี
กูสบายดี เออนอนบ่อสบายเลยกูเว้ย มังกรอยู่อ่ะปันเอาเลยไหม เดี๋ยวกูไปเช็คคลิปก่อน
เอาดิ
จริงหรือกูควรช่วยปันตีไว้เฮีย คนเดียวก็ได้แหละเนาะ ใช่ไหม
ไม่เป็นไง ไม่เป็น
ถอยทุกคนถอยถอย
ไอ้เชี่ยบนโดนปัน
ไม่เอา โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยแบตจะหมดเลือดก็จะหมดแบตก็จะหมด
หมดโดน แล้ว
เออหมดทุกอย่างไอ้เอ้ย
ไอเชี่ยแบตแจ้งเตือนมาพอดีเกือบไปแล้ว
เออ
ไอ้ขอเตะมึงหนึ่งหนึ่งเลยเถอะเป็นน่ะ
มึงคิดจะเข้าป้อมแล้วช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
ได้ได้ได้เดี๋ยวกูไปช่วยโอ
มันไม่เข้าคีเอ้ยมันไม่เข้าป้อมตามหมด
มันกลัวมึงไง
โอเคกูได้ฟ้ามาละ
เห็นไหม
มาหลัดกลัวกันเลย
เออมาหลอด
เฮ้ยเฮ้ย
มาช่วยกู
มาหลอดแค่อยากช่วย
มีเขามา
อ๋อ
เออเยอะเยอะเยอะไอ้เหี้ยเยอะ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 ไม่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 เอาไม่เอาเยอะเยอะเยอะ
มาหลอกแค่อยากช่วย
เฮ้ยกูเห็นคิวเลนแถวนี้
ไอ้เฟิร์สกูเห็นคิวเลนน่ะ
ล่างสองล่างสองล่างสอง
เดี๋ยวได้มังกรหน่อย
นั่นไง
ล่างสองเว้ยล่างสอง
เจอกูไอ้เหี้ยรับบทเป็นไอโอถอนป้อม
กูล่อได้อีกแล้วอะ ไทม์นักล่อในตำนานไอ้เหี้ยในตำนานจริงๆด้วยไอ้เหี้ยโคตรตำนานเลยสัตว์ มาดิ
โอ้
ไปเลยบุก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 
อ๋อ
ตำนานกว่านี้ไม่มีแล้วไอ้เหี้ยสองสามคนอยู่เลนกูอะ ฆ่าสลิมได้เลยเนี่ยเอ้ยฆ่าไม่ใช่
บุกบุกบุก
เอาเลย
ไม่ใช่สลิมเป็น
มึงรอไปมึงรอไป
เอาเรื่อง
กูเป็นไอ
เอาเรื่อง
ล่ออยู่เว้ย
เอาเรื่อง
ล่อล่อได้ไม่พอฆ่าได้ด้วย
ได้นะได้นะแบบเนี้ย โอ้
เออเตะแตกหมดแล้ว
เบา
คิวเลนแม่ง
ตัว
มาแหละ
เอาเรื่อง
มึง
คิว
เอาเรื่อง
แพ้
เลนมายืนคุมเชิงเฉยๆ
เออเอามึงจัดการเลยอ๋อคิวเลนอ้าวคิวเลนปาดไอ้ปันยังไม่ตาย ว่าแต่ตายอยู่เว้ย
ใช่กูตายเพราะป้อมไงเฮ้ย
ตายแล้วเฮีย
อีฟจะเข้านะแต่มาหลอกจะเกิด
แล้ว
ข้างหัวมา
ไม่
แล้วไง
หลอดไปดิ
เป็นไรได้เลย
ไปบุก
อะไรวะ
ได้เลยล่างเว้ย
บัดไปบัดไปช่วยเร็ว
ช็อกมันช็อกคีบเข้าป้อมไหมเนี่ย
มันยิงมันยิงตอนนี้อยู่
ไปเร็วบัดไปช่วยเร็ว
วอลป้อมเอาความชัวร์แล้วกันเนาะแต่ก็น่าจะจบแล้วมั้ง
ไอ้เฮียตีเข้าทีละปึงเดียวมัน <laughs> เมื่อไหร่มันจะตาย
เออมามามาช่วยแทงแล้วมาช่วยแทงแล้วเออ
โอ้
กูถอนป้อม
ขี่มาแล้วขี่มาแล้ว
เออคิดมาแล้ว
เอ้ย
โอ
ไอ้เฮีย้กูตีอย่างนานเลยเลือดไม่ลดเลยป้อมไอ้เหี้ย
เออ เออ
ไอ้เหี้ยกิเลสฟันกูไม่ตายพวกมึงก็ ดูไว้
ไม่ตายจริงเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูไปตีมาหรอกไอ้สัตว์
ทีเนี้ยทุกคนเชื่อกูยังว่าไอ้มังกรที่นั่นมันสามารถแทงป้อมได้ <laughs> ถึงจะไม่ลดก่อป้อมก็เถอะ
เชื่อแล้วแต่ว่ามันจะมีประโยชน์ไงในเมื่อมันไม่ลดปลอกป้